แล้วคันนี้ของพี่ออฟก็เปลี่ยนเทอร์โบด้วยถูกไหมพี่
ใช่เป็นเทอร์โบใหญ่ขึ้นมา
ก็คือใหญ่กว่า 1.9
ใหญ่ 1.9
ครับผม
แต่เป็นรุ่นไหนก็เดี๋ยวค่อยคุยกันที่อู่
ครับผม
เป็นการ custom ขึ้นมาอีกที
อ๋อก็คือเป็นของเราเลยถูกไหมพี่ของเราเลยครับผม
ของเราเลยใช่ครับ ก็คือ ใหญ่มากก็ร้อนวิ่งไม่ได้
ครับ ครับ
ทำเวลาในสนามก็ไม่ดี
ครับ
เล็กไปก็เท่านั้นไม่ต่างจากโบเดิม
ครับ
1.9 ถามว่าดีไหมมันก็ดีระดับหนึ่งแต่ว่า
ครับ
มันทนไม่ถึงที่สุด
ครับพี่
มันจะได้แรงม้าราวๆประมาณแค่100ปลายๆหมิ่น 100 ปลายๆแบบ
อืมครับ
โหนสุดๆก็ 200 200 นิดๆฮะ
ครับ แต่ของพี่นี่คือ230นี่คือยังไม่ได้ไปทำอะไรกับเครื่องเลยนะทุกคนนะ
ไม่ครับ 230ไม่ทำอะไรเครื่อง
ใช่
ก็พี่ก๊อฟก็เป็นคนจูนก๊อฟแก๊ปก็ remap กล่องหลัก
ครับผม
แล้วก็มีพ่วงกล่องใบหนึ่งแค่นั้นเอง
ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราพาไปรับชม Mazda 2 นะเพื่อนตัวดีเซลนะครับนี่เลย แล้วที่สำคัญคันนี้เปลี่ยนเทอร์โบมาด้วยนะเพื่อนนะใหญ่กว่าตัว 1.5 ด้วยหรือเรื่องละเอียดเรามาติดตามนะว่าคันนี้ทางเจ้าของมีทำอะไรบ้างนี่ให้ดูห้องเครื่องก่อนนะเพื่อนนะนี่ คันนี้ก็สเต็ปอยู่ประมาณ230นั้นเพื่อนนะเกียร์เดิมนะครับทุกคนคันนี้มีแค่เทอร์โบนั้นเพื่อนนะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดพามาเจาะนะครับว่าของแต่งคันนี้มีอะไรบ้างนี่เป็นไงหล่อๆเลยแล้วก็ให้ดูล้อนิดนึงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเจอสเปคนี้นะเป็น RPF1 นะเพื่อนนะสเปค9 นิ้วออฟ35นะขอบ17นะเพื่อนนะปกติเราก็จะเจอแต่ใส่ล้อ10 15เนาะ735อะไรเงี้ย835แต่นี่คือโดดมา935เลยเพื่อนก็ค่อนข้างจะแปลกนิดนึงนะเพื่อนเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเรามาติดตามกันนะแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้พามาเจาะด้วยนี่สำหรับใครที่สาวก Mazda อยากจะหาอู่ service ซ่อม custom นี่มาดูได้นี่ Mazda เรียงเป็นแถวเพื่อนนะเดี๋ยวพามาดูนะครับว่า วันนี้มีอะไรบ้างนี่เอาเป็นว่าใครชอบก็กดไลค์และกดแชร์หน่อยเดี๋ยวเราไปรับชม Mazda 2 คันนี้กันเลยครับผม ไปครับทุกคนไปรับชม Mazda 2 230 แรงม้าเลยผมไปหาทางเจ้าของรถเลยพี่ออฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ
เดี๋ยววันนี้มารับชมรถพี่ออฟหน่อยนะพี่
นะครับ
ครับผมเดี๋ยวพี่ออฟแนะนำหน่อยคันนี้เป็น Mazda 2 ตัวไหนนะพี่
คันนี้เป็น Mazda 2 Skyactiv ปี 17 ตัวท็อป
ครับผม ครับ
ก็ หลายปีแล้วแหละ
ครับ
เราก็ซื้อมาเล่นตั้งแต่ที่มันออกมาใหม่ๆเลย
ครับผม
ก็มาพัฒนาแรงม้า จาก100เดิมโรงงานมัน 102 ตัว
ครับพี่
ที่ล้อก็ขยับไล่ตัด DPF อุด EGR ก็เป็น 140 ขยับเทอร์โบ
ครับ ครับ
ก็รวม10ลูกกว่าจะ custom มาเจอ
ครับ
ลูกที่มันสามารถใช้งานได้แล้วมันเป็นเทอร์โบ custom ที่มันใหญ่กว่า 1.9 แล้วมันทน
ครับ
นะฮะก็จะ
ก็แสดงว่าคันนี้ทำมาเรื่อยๆเลยถูกไหมพี่
ทำมันเรื่อยๆพัฒนามันเรื่อยๆครับ
ครับตอนนี้230ตัวพี่
230ที่ล้อครับ
โอเคได้เลยเดี๋ยวเรามาไล่รายละเอียดนิดนึงนะเพื่อนว่า
นะฮะ
Mazda 2 คันนี้มีทำอะไรบ้างอย่างคันนี้ด้านหน้ามีของแต่งอะไรบ้างพี่
ข้างหน้าก็จะเป็นตัวกระจังหน้าตัวนอกของเดมิโอก็คือ Mazda 2 ญี่ปุ่นเขาจะเรียกรุ่นนี้คือเดมิโอ
ครับ
ซึ่งเดมิโอเนี่ยมันจะมีขับ4ขับ 2ซึ่งตัวขับ4ตัวท็อปมันจะมีกระจังเป็น
ครับ
กระจังเพชรหรือเรดาร์
อ่าครับ
เราก็จะเอาชุดกระจังตัวนี้แล้วมีกล้องหน้าเนี่ยมาใส่
ครับ
ก็คือตรงรุ่นของมัน
ซึ่งบ้านเราไม่มีถูกไหม
ซึ่งบ้านเราไม่มีเบิกไม่ได้ถ้าเบิกต้องส่วนใหญ่จะเป็นของยูท
อ๋อครับ อ่าครับ
Japan ซะมากกว่า
ครับพี่ แต่ว่าก็ไม่ค่อยเห็นมีใครใส่กันถูกป่ะพี่
แล้วก็ ไม่ค่อยเห็นมีในไทยมีไม่กี่คัน
ไม่ค่อยเห็นนะ อ่าครับผม
นะฮะ
แพงไหมเนี่ยพี่ตัวกระจังหน้า
ถึงมือเราที่ไทยประมาณหมื่น
ประมาณหมื่น
หนึ่งก็ไม่แพงมากนะ
ก็ไม่ถือว่าไม่แพงมากนะเพื่อนนะใช่ใช่ถือว่าหายาก
ใช่แต่หายากนิดนึง นะฮะแล้วก็
ตัวโลโก้เขาจะเป็นโลโก้เรดาร์นั้นเพื่อนนะตรงนี้ ซึ่งจะไม่เหมือนกับบ้านเรานะแล้วก็มีกล้องถูกป่ะพี่
ใช่มันจะมีกล้องหน้า
อ่าครับผม
อ่าฮะตัวญี่ปุ่นจะเป็นกล้อง360องศาแต่เราก็จะย่นมาใช้แค่ข้างหน้าเฉย
อ่าครับ ครับแล้วก็จะมีตรงนี้ที่เป็นคล้ายๆลายคาร์บอนนะพี่เนาะ
คาร์บอนอ่าฮะ
ตรงนี้เลย
แล้วก็ พัดสเกิร์ตหน้า
สเกิร์ตหน้า
Mazda Speed
Mazda Speed
อ่าฮะอันนี้ก็จะ ตัดสีตั้งใจทำให้มันเป็นสีเทา
อ่าครับ เป็นสีเทานะพี่เนาะสีเทา
เพื่อให้มัน เด่นขึ้นมาเพราะถ้าส่วนใหญ่จะเป็นเดิมโรงงานมาเป็นสีดำด้าน
อ่าครับ อ่าครับพี่
เขาก็จะไปทำเป็นดำเงากัน
ครับ
เราก็เปลี่ยนเฉดให้มันมาตัดกับสีรถที่เป็นสีน้ำตาล
อ่าครับผม
อ่าฮะ
กันชนเดิมไฟเดิมถูกไหมพี่
ชนเดิมไฟเดิมไฟตัดหมอกก็เป็น
อ่าครับ
LED ไฟหน้า
ครับ
LED ของเดิมโรงงานอยู่แล้วครับ
อ่าครับผม
อันนี้ แล้วก็
ต่อไปเครื่องเดียวพี่ไหนๆเขาเปิดฝาโชว์แล้ว
ได้ครับอันนี้ก็เป็น
เดี๋ยวเรามาเครื่อง
ทรงท่าเหมือนที่เราไปโชว์ในงาน
อ่าครับ พี่
I am Bangkok 2024 อ่ะฮะก็จะเป็นเครื่อง
ครับผม
1.5 1.5 เทอร์โบก็
ครับผม
เครื่องเดิมแต่เราไล่ทำใหม่ ก็จะมีเก็บพวกท่อกรองอากาศ
ครับ
อลูดัดทราย
ครับ
ท่ออินเตอร์แผ่นอุด
ครับ
EGR อลูมิเนียมอันนี้ก็เป็นแผ่นอลลอยที่เรา CNC มาแล้วเราไปได
อ๋อนี่คือเป็นงานของเราเลยถูกไหมพี่
งานของเราเลย
ครับผม
สมัยก่อน Mazda 2 Diesel ที่เริ่มตัด DPF กันแรกๆครับ
ครับ
ตัว EGR ตัวเนี้ยเขาจะมีมอเตอร์อยู่
อ่าครับพี่
เขาจะไม่ถอดกันซึ่งผมเป็นอู่แรกที่ถอดแล้วก็สร้างแผ่นอุดขึ้นมา
อ่าครับพี่
อ่าฮะ แล้วก็เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วอ่ะก็ถอดมันทิ้งไปลดความร้อนด้วย
อ่าครับ อ่าครับ
เสร็จแล้วเราก็มาไล่เก็บ ถัง
ครับ
รุ่นนี้เป็นต้องบอกก่อนมันเป็นเหมือนคล้ายๆเทคโนโลยีของพวก BM
ครับ
เพราะว่าเป็นอินเตอร์น้
อ๋อ
ำอินเตอร์น้ำมันจะซ่อนอยู่ข้างในนี้
อ่าครับพี่
แล้วนี่เป็นแท้งน้ำอินเตอร์ของเดิมเป็นพลาสติก
ครับ อ่าครับ
เราก็สร้างใหม่เป็นอลู
อ๋อสร้างขึ้นมาใหม่เลย
สร้างขึ้นมาใหม่เป็นอลูเราก็ไดสี
อ่าครับ ครับ
ไปไดทอง แล้วก็แค่มันเข้ากับชุดท่อกรองแล้วก็หัวกรองเป็นของทัส
ครับ อ๋อเป็นหัวกรองก็เป็นสีเหลืองๆทองๆนะคุณนะ
สีทอง นี่เป็นผ้าแท้
ครับ
เป็นของทัสอยู่แล้วเพราะว่าดูจากโลโก้เนี่ยครับ
อ๋อครับผม เออไม่ค่อยเจอคนทำห้องเครื่องเป็นสไตล์สีนี้เลยนะทุกคนนะท่อทุกอย่างคือเดินทองหมดเลยนะพี่เนาะ
ทองครับ
ทองหมดเลย
จริงๆของอันเนี้ยมันก็คือตรงรุ่นของเครื่องมันนะไอ้ทัสเกตดี้ตัวเนี้ย
อ่าครับพี่ ครับ
ซึ่งทรงมันก็จะมาท่านี้แต่ว่าผมก็จะ modify ตรงนิดนึงเพื่อให้มันมาเข้ากับ
อ่าครับ
curve
อ่าครับผม
ต่างๆแล้วพวกกั้นห้องของเขาตรงรุ่น
ครับ
อ่ะฮะแล้วก็เก็บพวกท่อน้ำมัน
ครับ
ของเดิมมันก็เป็นเงินเงินใช่ไหมแล้วก็เอาไปไดเป็นดำซะ
ครับ ได้เป็นดำเลย
พอไหลกาบ
ครับ
สายไฟห้องเครื่องของเดิมมันก็จะพาด
ครับ
เป็นท่านี้มันจะเกะกะ
ครับผม
รถเพราะว่ารถเรารถทำมันรื้อ
ครับ
มันจะรื้อบ่อยๆพอมันรื้อบ่อยปุ๊บเหมือนพอเราเมื่อก่อนเราก็วิ่งพีระอยู่
ครับ ครับพี่
พอฉุกเฉินขึ้นมาต้องถอดนู่นถอดนี่อย่างเงี้ยมันต้องทำเวลา
อ่า ไม่ค่อยสะดวกครับพี่เนาะ
ไม่ค่อยสะดวกเราก็ต้องเก็บสายไฟให้มันโล่งเพื่อ maintenance ให้มันเร็วให้มันง่าย
อืมใช่ ครับ ครับผม
ก็เลยมาเป็นท่านี้ก็เลยให้
ครับ
รุ่นน้องทำให้อ่ะฮะ
ดูแบบโล่งตาเลยนะทุกคนนะ
โล่งตาดูเปิดมาแล้วดูมีอะไรดีมันแปลกจาก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
standard ดี
ครับฝาสีเครื่องพี่ก็ทำเป็นสีทองเนาะ
สีทองครับ
ครับผม
อ่ะฮะ
แล้วอย่างตัวเครื่องมีทำอะไรเพิ่มอีกไหมพี่
ตัวเครื่องจริงๆเครื่องรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าท
ครับพี่
นรับแรงอัดได้ดี
ครับ
เกียร์ก็เกียร์เดิมไส้ในแทบไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ ครับ
มันทนจริงๆอยู่ที่เราเซตมากกว่าผมว่าเซตอยู่ที่เราจูนเราดูค่าต่างๆ Data Log ต่างๆ
ครับ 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 ครับ
การ set up อุปกรณ์เทอร์โบเข้าหาเครื่อง
ครับ
ถ้าเราทำถูกวิธีความร้อนเราดึงความร้อนลงได้ยังไงมันก็ทน
ครับ ครับ ครับแล้วคันนี้ของพี่ออฟก็เปลี่ยนเทอร์โบด้วยถูกไหมพี่
ใช่เป็นเทอร์โบใหญ่ขึ้นมา
ก็คือใหญ่กว่า 1.9
ได้ 1.9
ครับผม
แต่เป็นรุ่นไหน ก็เดี๋ยวค่อยคุยกันที่อู่
ครับผม
เป็นการ custom ขึ้นมาอีกที
อ๋อก็คือเป็นของเราเลยถูกไหมพี่ของเราเลยครับผม
ของเราเลยใช่ครับ ก็คือ ใหญ่มากก็ร้อนวิ่งไม่ได้
ครับ ครับ
ทำเวลาในสนามก็ไม่ดี
ครับ
เล็กไปก็เท่านั้นไม่ต่างจากโบเดิม
ครับ
1.9 ถามว่าดีไหมมันก็ดีระดับหนึ่งแต่ว่า
ครับ
มันทนไม่ถึงที่สุด
ครับพี่
มันจะได้แรงม้าราวๆประมาณแค่100ปลายๆหมิ่น 100 ปลายๆแบบ
อืมครับ
โหนสุดๆก็ 200 2นิดๆนะฮะ
ครับ แต่ของพี่นี่คือ230นี่คือยังไม่ได้ไปทำอะไรกับเครื่องเลยนะทุกคนนะ
ไม่ครับ230ไม่ทำอะไรเครื่อง
ใช่
ก็พี่ก๊อฟก็เป็นคนจูนก๊อฟแก๊ปก็ remap กล่องหลัก
ครับผม
แล้วก็มีพ่วงกล่องใบหนึ่งแค่นั้นเองแล้วก็ทำระบบน้ำระบบน้ำก็เป็นน้ำมีเนียม
ครับผม ครับ
แล้วก็วาล์วน้ำเราก็เป็นวาล์วไฟฟ้าวาล์วไฟฟ้าโรงงานแต่มันสามารถ
ครับ
modify ให้มันเย็นได้คันนี้ก็วิ่งอยู่ประมาณ
ครับพี่
70-80 องศา
ก็ถือว่ารถเดิมเลยนะพี่เนาะ
รถเดิมซึ่งพอมันมีปัญหาหรือ
รถเดิมเลย
อะไรขึ้นมา defect ขึ้นมาไฟ
ครับ
engine จะเด้งโชว์มันจะเตือนเราตลอด
ครับพี่
เราจะรู้ว่าวาล์วมอเตอร์มันติดขัดหรืออะไรมัน
ครับ
ผมว่านี้มันเป็นข้อดีของวาล์วไฟฟ้า
ครับแล้วก็มีออยเกียร์เนาะพี่เนาะที่ใส่มา
มีออยเกียร์เซตแลบ
ครับผม
อ่าฮะ
อันนี้ถามเพิ่มพี่อันเนี้ยถ้าเกิดไปต่อมันไปได้ถึงกี่ม้าเนี่ยพี่
ต้องลองครับอยู่ที่ว่าคือเหมือน
อ่าฮะ
Mazda 2 Sky อ่ะ
ครับพี่
ของญี่ปุ่นของเล่นแบบโหดๆแรงๆในเครื่องมันไม่ค่อยมีขายอ่ะเราต้องสร้างกันขึ้นมาเองอ่ะ
ครับ ครับพี่ อ๋อคือต้อง modify เองเลย
ใช่ก็จะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการวิจัยหรือพัฒนาเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยแต่ก็หาวิธีอยู่ครับทำให้มันมากกว่านี้
อ่าครับ ครับผม ครับ ครับ แต่ตอนนี้ยังเป็นเกียร์เดิมนะพี่อ๊อฟเนาะ
เกียร์เดิมออโต้6 speed paddle shift
ครับผมโอเคแรงม้าขนาดนี้ก็ถือว่ามันแล้วนะ
อ่ะฮะ
<laughs> เพื่อนนะ230
ผมว่าขับมันนะ
ใช่ใน body แบบนี้นะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างเพิ่มนิดนึงพี่อ๊อฟ
ด้านข้างก็เป็นตัวนี้เป็นรถสีน้ำตาลไทเทเนียมแฟต
ครับผม ครับ
หลักๆก็จะมี ล้อเป็น N ไก IPF
ครับ
สเปคมันจะแปลกกว่าเพื่อนคือหน้าหลัง 4 ลูกมันจะเป็น
ครับ
9 นิ้ว off 35 ใช่ปกติมันจะมีแค่
935 หน้าหลังเลย
8 นิ้ว
อ่า
หรือว่า 7 นิ้วอ่าฮะ
ครับ 735ส่วนใหญ่จะปกติครับพี่แต่นี่คือ 935เลย
ใช่ นี่เรา ก็มี contact กับโรงงานนิดหน่อยก็
อืม
ร้องขอเขาว่า
ครับ
ช่วยทำให้หน่อย <laughs> ขอให้เป็น 9 4 ลูกนะฮะ
ครับแต่ก็หายากถูกป่ะพี่สเปคนี้เนาะ
ไม่มีใครใส่ครับ
อืมครับผม
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะไปใส่ล้อเล็กให้แรงม้าให้มันจัดนู่นนี่นั่นแต่เราไม่ใช่ประเด็นเราได้เครื่องแล้วแต่ว่าทรงรถมันต้องสวยด้วยไง
ใช่ใช่ ครับ ครับของพี่ใส่17นะพี่เนาะ
17ยาง AD08 ก็เป็น2145
17 ครับ
17
เพราะปกติส่วนใหญ่รถประเภทเนี้ยจะใส่15 735ถูกป่ะพี่
ใช่
แต่อันนี้คือเป็นขอบ17เป็น935นะเพื่อนนะก็
ใช่ทรงมันคล้ายๆคล้ายๆรถสแตนอะ
ค่อนข้างแปลก ครับพี่ครับพี่
สแตน street แถวๆนั้นกึ่งๆนะหมา
ครับผม ครับยาง AD08 ปั๊มวิววูดถูกป่ะพี่
ปั๊ม Wilwood ใช่ครับ Wilwood
ปั๊มวิววูด
แล้วก็มาสร้างขาอะแดปเตอร์
ครับผม
เราก็มาสร้างเองก็ให้มันมาเข้ากับรถ
ครับ
เพื่อหนึ่งทำไมต้องใช้ Wilwood คือปั๊มมันเล็ก
ครับ ครับพี่
แล้วเวลาเราแตะ
ครับ
มันจับไว
ครับ
ถ้าเราไปใส่พวกปั๊มที่เขาแปลงกันมันก็ดีอีกแบบนึงแต่ปั๊มมันใหญ่มันหาล้อใส่ได้ยาก
ครับ ครับ ครับ
แต่อย่างเงี้ยล้อเดิมโรงงานก็ใส่ได้
ครับ
สำหรับลูกค้าหรือคนอื่นที่งบไม่อยากเปลี่ยนล้องบน้อยอย่างเงี้ย
ครับ
ก็สบายได้ performance อยู่แล้ว
ครับผม ครับต่อไปช่วงล่างอ่ะพี่ออฟ
ช่วงล่างโช้ค Profender ครับอันนี้
Profender
Profender หน้าหลัง
อันนี้โหลดสุดไหมอะพี่
โหลดสุดแล้วครับ
สุดแล้วใช่ไหมพี่
สุดสุดเกินสเปคที่ Profender ให้มา
โอ้แสดงว่าเตี้ยมากๆเลยพี่
เสียมากใช่เราก็หาวิธีทำให้มัน
เตี้ยมาก
bump rebound มันได้วิ่งโดดสะพานอะไรไม่ติดอะไรเงี้ยล้อมันก็จะมุดเข้าซุ้มพอดีทำ
ๆครับผม ครับ ครับ
camber ล้อใหม่
ครับอันนี้คือแบบพอดีขอบยางเลยนะทุกคนนะทรงนี้คือแบบเป๊ะมากเป๊ะจริงทุกคนลองดูดิเห็นปะ
พอดีครับ หน้าหลังมันจะแอ่น
ใช่ใช่
camber มันจะหลบ
แบบเป๊ะมากเลยทุกคนนะ fitment คันนี้โอ้โหสุดมากเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ข้างเพิ่มอย่างข้างนี้คือเดิมหมดเลยถูกป่ะพี่ออฟ
เดิมครับอ๋อแล้วมีชิ้นหนึ่งที่คนไทยไม่ค่อยสังเกต
อ่ะฮะ
มันจะเป็น บางโคลน
บางคน
ของตัวขับสี่ตัวนอก
อ๋อ
แต่เป็นชิ้นเล็กๆของตรงรุ่นเลยครับ curve พวกนี้
ครับ
มันยึดได้แค่กิ๊บ
ครับ
มันเป็นของตรงรุ่นแหละ
ครับ คือบ้านเราไม่มีถูกป่ะพี่ไม่มี
ไม่มีเป็นนี้เป็นของญี่ปุ่นของตรงรุ่นรถ
อ๋อนี่คือ
ไม่ได้เป็นการดัดแปลง
อันนี้คือรถของญี่ปุ่นนะเพื่อนนะก็ถอดเอามาใส่นะครับกับบ้านเราโอเค
ใช่ เราเอามา adapt ญี่ปุ่นมันจะเป็น5ประตูแต่บ้านเราเป็น4ประตู
อ่ะครับพี่ โอเคประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูท้ายนิดนึงเพราะว่าข้างตอนนี้ standard หมดเลยนะเบรกหลังเดิมแล้วพี่ออฟเนาะ
เบรกหลังเดิมก็จะเป็นทรงล้อคานแข็งเราก็จะทำ
เบรกหลังเดิม
camber ให้มันรับกับข้างหน้า
ครับผม
เพื่อการใช้งานได้ส่วนข้างหลังก็จะเป็นท้ายเดิม
ท้ายเดิมหมดเลย
ใช่เพราะรถมันทรงมันก็สวยอยู่แล้วล่ะ
ครับ
อ่ะฮะทีนี้มันก็มีเพิ่มก็คือเราทำเครื่องเราก็ต้องทำระบบไอเสียก็เป็นท่อไทเทเนียมทั้งเส้น
ท่อไทเทเนียม
อือฮึ
ครับผม
ก็เป็นปลายไทเทเนียม
ชุดท้ายนี้คือเดิมหมดเลยนะฝาท้าย ducktail ไฟท้ายกันชนเดิมหมดเลย
ท้ายเดิมเดิมครับใช่ ใช่
ที่มีก็คือจะเป็นชุดท่อไทเทเนียมอันนี้คือเดินยิงตรงเลยวะพี่
ตรงเลยครับ
ยิงตรงเลยกี่นิ้วอะพี่พอทราบไหม
2 นิ้ว 7
2 นิ้ว 7โอเค
อ่าฮะหายากหน่อยไซส์เนี้ยมันไม่ค่อยมี
ครับ อันนี้คือยิงตรงตั้งแต่หลังเทอร์โบมาเลยถูกป่ะพี่
หลังเทอร์โบใช่ครับ
ประมาณนี้นั่นเพื่อนนะ รอบคันก็ประมาณนี้นะครับผมถามนิดนึงพี่ออฟทำไมถึงซื้อรถสีเนี้ยพี่
ผมว่าสีน้ำตาลนี้มันมีเสน่ห์นะเพราะว่ากลางวันมันจะเป็นสีออก
ครับ
metallic มันเยอะ
ครับพี่
พอกลางคืนปุ๊บมันจะเป็นอีกเฉดหนึ่งกลางวันจะออกเทาๆ
ครับ
พอกลางคืนมันก็จะออกมืดขึ้นมาเป็นน้ำตาลอย่างเงี้ยเหมือนมันสีมันเหลือบมันมีเหลือบดีอ่ะ
ครับ ครับผม โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในนิดนึงนะเพื่อนนะว่ามีอะไรบ้างผมครับแผงประตูเดิมถูกป่ะพี่
เดิมเลยครับนี่ครับเป็น
แผงประตูเดิม
metallic ดำปกติ
ครับผม
นะฮะก็เป็นฟิล์มใส
ครับ
ใสตัว
อ๋อของไฮคูนะพี่เนาะ
ไฮคูตัว blue ceramic blue alpha
ครับพี่ ครับผมพวงมาลัยเดิมมี paddle shift ตัวพี่ paddle shift
ของเราเดิมมี paddle shift เราก็ใส่อะแดปเตอร์ paddle shift มามันก็จะง่ายต่อเราขับเราก็เปลี่ยนเราเล่นเกียร์เงี้ยเราต้อง change อะไรเงี้ยครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับแผงคอนโซลทุกอย่างเดิมนั้นเพื่อนนะ
เดี๋ยวมีวัด boost ของ Data Tech
ครับผม ครับ
เป็นดิจิตอลนะฮะ
เราก็จะมีจอตัวหนึ่งนะพี่เนาะ
จอไว้ดูความร้อนดูแรงดันรางอะไรพวกนี้ครับ
ครับผม ครับ แล้วก็เบาะ Recaro Rainbow ชุดหนึ่งถูกป่ะพี่
ใช่ครับอันนี้ก็ราคาก็ไปไกลแล้ว
ก็อันเนี้ยเหรอพี่
ใช่
อ๋อหายากแล้วใช่ไหมพี่หายากแล้ว
หายากแล้วครับเรนโบว์
เรนโบว์
ขยับไป5แล้วครับ5 กว่าแล้ว
โอ้โห เมื่อก่อนเท่าไหร่นะพี่
เมื่อก่อน 30,000 กว่าคนก็ว่าแพงก็ไม่ค่อยซื้อกัน
โอ้ ครับ <laughs> ใช่ใช่
นะฮะ
ส่วนใหญ่คนก็จะไปใส่พวกทรงที่มันสปอร์ตกว่านี้เนาะพี่เนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนี้ก็อุ้ยราคาผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าไปไกลแล้วทุกคนนะ
ราคาไปไกลแล้วเพราะว่ามันมีปั๊มลม
อ๋อ
มีดึงน่องอะไรพวกนี้ครับ
ครับผม ก็ขับสบายนะเพื่อนนะเดินทางไกลเนาะชุดนี้ใช่ใช่
แล้วมัน นั่งสบายใช่ครับ
ประมาณนี้ภายในประมาณนี้ถูกป่ะพี่ออฟ
ประมาณนี้ครับภายในไม่มีส่วนใหญ่จะเป็นเน้น
ประมาณนี้
performance เครื่องยนต์กับการทำ
ครับ
ทรงรถแบบ clean ๆแต่ว่า
ครับ
หมกด้วยความแบบ
ครับ
กึ่ง stance street อะไรเงี้ย
ครับผมอ๋อคือหลักๆของพี่ออฟนี่คือเน้นเครื่องถูกไหมพี่
อ่าฮะด้วยความชอบรถซิ่งอยู่แล้ว ใช่
เนาะเน้นเครื่องแล้วคันนี้มีอนาคตทำอะไรวะพี่
อนาคตเราต้องขยับ เครื่องแล้วครับแต่เดี๋ยว
ครับ
บอกทีว่าจะทำอะไรยังไง
ครับผม อ๋อได้เลยพี่แล้วอย่างคันนี้จบไปประมาณเท่าไหร่อะพี่เฉพาะของแต่งทั้งคันเลย
ผม กดเครื่องคิดเลขดูประมาณ300,000เกือบ350,000
หลักๆดูแล้วน่าจะหนักเครื่องด้วยพี่
หนักเครื่องเพราะชุดเทอร์โบเบ็ดเสร็จที่ผมทำขายให้ลูกค้าก็ประมาณ
เนาะ ครับ
7-8 หมื่น
7-8 หมื่น
แต่ว่าถ้าจะทำสวยทำสีอะไรพวกนี้ก็ขยับขึ้นอีก
ครับ ใช่มันต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องได้ทรงได้สี
ใช่แล้วก็
เก็บสายไฟอะไรพวกนี้
เจอล้อเข้าไปล้อกับเบรกก็ โอ้โห <laughs> AD08 เบิกใหม่
<laughs> ใช่
NK RPF ปั๊มวิววูด
ครับ
ก็แตะแล้วครับ
ใช่อันนั้นก็ตึงแล้วนะเพื่อนนะแค่ชุดล่างใช่ใช่
ตึงแล้วครับ <laughs> แล้วก็พวกยิบยิบย่อยๆพวกนี้อีก
ครับ ครับเดี๋ยวพาดูรถที่อู่หน่อยได้ไหมพี่ปกติที่อู่พี่ออฟทำอะไรบ้างอะพี่
ส่วนใหญ่อู่ผมทำมาด้าเป็นหลักใช่ครับ
เป็นหลักเลยถูกป่ะพี่เป็นหลักเลย
พวก2สกายดีเซลตัด DPF Remap DGR ซ่อมเครื่องช่วงล่างอะไรพวกเงี้ยแล้วก็
ครับ ครับ
หลักๆเลย
แล้วพวกงาน service ถูกไหมพี่
การ service maintenance การ
อ่าฮะ
modify
ครับ
อ่ะฮะอะไรเงี้ยครับ
ครับ หลักๆมาทำอะไรบ้างพี่อย่างคันฟ้าคันเนี้ย
คันฟ้านี้ก็เป็นรถผม
อ่ะอ๋อของพี่ออฟอีกเหรอ
อีกคันหนึ่งใช่
อ๋อทำอะไรพี่คันนี้
คันนี้เป็น MX-5 NB
ครับ
MX-5 NB ก็แต่งสวยก็มีฝา
อ่าฮะ ครับ
นี่ก็ฝาเพิ่งเบิกญี่ปุ่นเพิ่งได้มาเพิ่งทำสี
อ่าครับพี่
อ่ะฮะโตโยชิมะคาร์บ
ครับผม
อ่ะฮะเหมือนกันไอ้นี่ก็ฝามันทั้งสองดีเซล
อ๋อแต่ว่าถอดโชว์นะพี่เนาะถอดโชว์อ๋อเป็นฝาคาร์บอนเจาะแบบนี้เลย
ก็ถอดโชว์อ่ะฮะเป็นคาร์บอน ใช่ครับแต่คนละต่างทรงค่ายเดียวกัน
อ่า ครับผมครับผม
แล้วพวกเบาะเทคโนคาร์บเบาะคาร์บอน
เทคโนครับอ๋อเบาะหลังแข็งเลยนะพี่เนาะคาร์บอนหลังแข็งเลย
ใช่อย่างคันนี้ล้อก็เหมือนกันก็9หน้าหลัง9 4ลูกเหมือนกัน
อ๋อของพี่จะใช้เป็น 935หน้าหลังเลย
ใช่ ส่วนใหญ่ผมจะใช้9หน้าหลังเลย
อืมโอเคโอเคประมาณนี้คันนี้สีฟ้า
พอทรงล้อมันจะไปจับกับยางดึงแล้วมันจะหน้าหลังมันดึงเท่ากันมัน balance ดี
อ่าครับอันนี้ก็รถของพี่ออฟอีกหนึ่งคันและอีกและอย่างคันเนี้ยพี่
ครับ อันนี้ลูกค้าเป็น
ครับ
MX-5 NA
อ่าครับพี่
ที่ลูกค้าเพิ่งได้มาแล้วก็มาบิวมา
ครับ
recheck ต่างๆมาทำให้มันสมบูรณ์มากที่สุดเท่าที่จะทำได้จุด
ครับ ครับ
เพราะรถมันเก่าแล้วมัน30กว่าปีแล้ว
โอ้โหแล้วต้องดูแลยังไงอะพี่
หลักๆเลยเราก็ไล่เช็คตามประสบการณ์เลยครับว่าแบบเครื่องช่วงล่างเนี่ยมันต้องสมบูรณ์ความร้อนอะไรพวกนี้ครับอุปกรณ์
ครับ ครับ
ต่างๆที่มันกรอบเสื่อม
ครับ
เบิกได้เบิกไทยไม่มีเบิกญี่ปุ่น
โอ้โห
อะไรญี่ปุ่นไม่มีก็ custom ขึ้นมาสร้างขึ้นมา
อ่าครับผม
adapt ใส่ให้มันแบบ สมบูรณ์มากที่สุด
ครับคันนี้คือสวิตเนาะพี่เนาะ
service
คันนี้สวิต
ครับ
อ่าครับแล้วอย่าง Mazda 2คันนี้น่าจะรถบ้านเลยป่ะพี่
อันนี้รถบ้านรถลูกค้าครับอันนี้เพิ่งยกเครื่องเสร็จเพิ่งเปลี่ยนเครื่องเมื่อวาน
รถบ้านเลย อ๋อยกเครื่องเลยเหรอพี่รถบ้านเนี่ยนะ
ใช่ อันนี้ก็เครื่องมันความร้อนมันเยอะแล้วด้วยการ
อ่า
เลขไมล์มันสูงเนี่ย
อ๋อ
การซ่อมไม่คุ้มเลยเปลี่ยนเครื่องญี่ปุ่นคุ้มกว่า
อ่าครับพี่ วันนี้คือยกเครื่องใหม่เลย
ใช่
โหแพงไหมพี่
เครื่องตัวหนึ่ง 5-6 หมื่นไม่แพงครับ
อ๋อก็ได้อยู่นะทุกคนนะเออได้อยู่ได้อยู่
ไม่แพงไม่แพง
ก็ยืดอายุการใช้งานเพิ่มอีก
ใช่ซึ่งมาสด้า2ดีเซลมันประหยัดน้ำมันมาก
อ่า อ่าครับผมครับผม
มันก็คุ้มอ่ะส่วนใหญ่เขาก็วิ่งกันคุ้มอยู่แล้ว
อ่าครับอ๋อคันนี้คือยกเครื่องใหม่เลยนะและอีกหนึ่งคันนะพี่กำลังขึ้นเลยเนี่ย
นี่เป็น MX-5 MX-5 เหมือนกันแต่เป็น Gen NC เรียก NC1 ตัวแรก
อุ้ยตัวแรกเลยป่ะเนี่ยพี่ใช่ป่ะ
ใช่ NC ของตัวที่1แต่เขาใส่กันชนแต่ง อันนี้ระบบเกียร์มีปัญหา
อ๋อ
ระบบเกียร์มีปัญหาก็ยกเกียร์ลง
ครับผม อ๋อยกเกียร์ลง
กำลังจะยกขึ้นเปลี่ยนเกียร์อ่ะฮะ
อ๋อครับ วันนี้ให้ดูข้างใต้นะเพื่อน
ก็ งานที่อู่ก็มีทุกรูปแบบครับตั้งแต่เช็คระยะ
ครับผม
service maintenance ทั้งการแก้ปัญหาหลักๆหนักๆที่แบบทำกันไม่อยู่แล้ว
ครับ ครับ อ่าครับผม
ส่งกันมาก็มีก็เยอะ
ครับแล้วก็พวกงาน custom ถูกไหมพี่เนาะงาน custom
งาน custom งาน custom performance อะไรเงี้ย
อ่าครับ
อันนี้ชอบ
อ่าครับผม
อันนี้ชอบ
ได้เลยได้เลยพี่ออฟถ้างั้นเดี๋ยวพี่ออฟฝากช่องทางการติดต่อหน่อยพี่
ก็ถ้าสะดวกแถวอู่ซ่อมมาด้าแถวนนทบุรีไซน้อยก็มา
ครับ
ก็มาได้นะครับ ก็ search Google Map พิมพ์ AOF เว้นวรรค
ครับ
MODY แล้วก็เว้นวรรค Garage GARAGE หรือว่าติดต่อทักเฟซมาก็ได้พิมพ์ off mody ออฟโมดี้ก็ได้ครับ
ครับเดี๋ยวผมขึ้นเฟซพี่ให้ดีกว่าง่ายดี
ได้ครับ
ครับผม
ครับ
หลักๆคือที่เนี่ยจะเน้น Mazda เป็นหลักถูกป่ะพี่
เป็นหลักแต่ละทำหมดทุกยี่ห้อแต่มาได้เยอะ
ครับผมโอเควันนี้ขอบคุณมากครับพี่ออฟขอบคุณมากครับนี่นั้นเพื่อนคลิปนี้เราพามารีวิวคันนี้
ขอบคุณครับ
Mazda 2 นะครับแล้วก็พามาดูบรรยากาศที่อู่นะเพื่อนเอาเป็นว่าใครที่ขับ Mazda อยู่อยากจะซ่อมอยากจะ service อยากจะ custom พวกเรื่องแรงม้าก็เนี่ย มาได้นะเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะขึ้นFacebook ของทางเจ้าของให้ดีกว่าเพื่อนนี่สำหรับใครที่อยากจะทำ step นี้ก็ดูคันนี้ได้นะเพื่อนนะ230นะอนาคตมีขยับขึ้นแน่นอนนั้นเพื่อนนะเอาเป็นว่าใครอยากทำตามก็ติดต่อมาได้นั้นเพื่อนนะที่พี่ออฟนั้นเพื่อนเดี๋ยวขึ้น Facebook ให้ ก็เป็นว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปถ่ายรถยี่ห้ออะไรก็กดติดตามกันมาได้นะหรือว่าใครที่มีรถสวยๆก็ส่งรูปกันมาได้ที่เพจ Ball VCK นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย
It's what you do to me. I'm wrapped around your finger and I can't stop.